中継白帝拳。
転写残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave souls อีกเช่นเคยนะ หลังจากที่กาชาใหม่ของอิจิโกะอ่าได้ออกมานะ อิจิโกะ อิชิน แล้วก็ซันเงสึ ผมก็จะมาทำการเปิดมันด้วยเพชรทั้งหมด สี่พันสี่ร้อย เม็ดนะฮะ สี่พันสี่ร้อย เม็ดก็ประมาณอ่า ยี่สิบ step อ่า เอาเรื่องอยู่นะ จุกอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกที สรุปให้ฟังอีกทีนะฮะ สำหรับอิจิโกะ อิจิโกะตัวนี้ เอ้ย เดี๋ยวผมลืมสีป่ะ แป๊บนึงนะ โทษครับ โทษ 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 อ่า อิจิโกะตัวนี้ อิจิโกะเขียว ตัวนี้ สอง killer แรงมากๆ มีฮิตแรงบวกสอง แล้วมีติดสถานะอีกแปดสิบ แล้วยังจะมีแบบ เอ่อ ความเสียหายแรงอีกอะ แล้วก็เมื่อพลังกายเต็มอีกอะ คือโคตรแรงฮะ เป็นตัวที่โคตรแรง โคตรจะแรงเลย แรงเวอร์วังอลังการมากสำหรับอิจิโกะเขียวตัวนี้ ต่อไปเป็นอิชิน อิชินตัวนี้ก็เป็น พี วี พี ครับ เป็น พี วี พี ที่โคตรแรงแล้วก็โคตรดีเช่นกัน ยังแปลกใจนะ ทำไมสามตัวนี้มันไม่ใช่ limited วะ แต่ว่ามันแบบ โอ้โห เก่งจริงนะ เก่งเป็นหน้าเป็นหลังเลยแหละ ซันเงสึ อ่า ฟ้า ตัวนี้เป็นตัวมีประโยชน์ฮะ drop สามอย่าง อืม drop สามอย่างครับ ตัวนี้ดีจริง สำหรับซันเงสึฟ้า กาชาก็จะมีเป็น ยี่สิบหก step นะ แต่ผมก็ไม่ได้เปิดถึง ยี่สิบหก หรอก เพราะว่ามีเพชรแค่ สี่พันสี่ร้อย สี่พันสี่ร้อย เปิด น่าจะเปิดได้ประมาณ ยี่สิบ step นะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยใน step ที่หนึ่งครับ อ่า สำหรับใครที่เปิดได้ เปิดดี เปิดอะไรยังไง เดี๋ยวเอามาอวด เอามาโชว์กันได้เลยนะฮะ เอามาขิงใส่กันได้เลย อ่า step แรกก็โดนเลยครับ ซันเงสึเหรอ อ๋อ โอโกะ อ๋อ โอโกะเป็นตัวหลังตู้ อ๋อ โอเค โอเคอยู่ ตัวร่วมตู้ เฮ้ย ดวงหน้าตู้จะไม่มาแต่จะเป็นดวงหลังตู้เหรอ ไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะ อย่านะ สเต็ปที่สองครับ จงมา สองตัว ผีเสื้ออีกตัวบินสิ ไม่บินอ่ะ ผีเสื้อบินสองตัวเอง โอเค ไม่มี สเต็ปที่สาม โอโกะก็ไม่ได้แย่นะ โอโกะดีอยู่นะฮะ ปั๊บ อ่า ผีเสื้อสามตัว อุ้ย แกจะบินมาทำไมสามตัวแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย ปัดโธ่ โคตรหลอกลวงครับ นิดๆหน่อยๆก็เอานะ อ่า ผีเสื้อสองตัว มีลุง โอ้โห เกมนี้คาดเดาอะไรกับผีเสื้อไม่ได้เลยบอกตรง
僕の旋律の虜となる。
เมโลดี้ อืม พอมันขึ้นแบบคล้ายๆกับโน้ตดนตรีนะ เลยคิดว่ามันไม่ใช่หน้าตู้หรอก อ่า แล้วก็เป็นโรสจริงๆ อุ้ย เผลอกดข้ามครับ แต่ผมได้อิชินมาแล้วครับ อิชินกับโอโกะใน ไอ ดี รองนี้นะฮะ ไอ ดี หลักเพชรหมดเกลี้ยงเลยฮะ ไอ ดี รองของไอ ดี อย่างตินี่ อันนี้ได้มาสองตัวแล้วนะ อิชินกับโอโกะ โอเค ไอ ดี รองก็จะได้ขึ้นแรงค์สามสักทีสเต็ปที่ห้า สเต็ปนี้เป็นสเต็ปการันตีฮะ
すぐに楽にして差し上げます。
อืม คางเงโรสะ ตัวนี้เอาเรื่องนะฮะ แรงเอาเรื่องเลยแหละ ตีเร็วมาก เป็นสายตีไกลด้วย
頭きた。もう逃げられないわよ。
โมโหแล้วนะ อ๋อ ดับน้ำหอมครับ เอ้ย ดับหยาดน้ำ ผมได้ตัวแบบกระจายกระจายนะเนี่ย บอกว่ายัง ยังไม่ได้เน้นเป็นตัวซ้ำเลย แต่ว่ากระจายมีหน้าตู้มีหลังตู้มีประมาณนี้เนี่ย <coughs> สเต็ปที่หก ผีเสื้อสองตัว ไม่มีรุ้งครับ เสียงดูสิ้นหวังเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร สเต็ปที่เจ็ดต่อ ผีเสื้อสามตัว มีลุ้นครับ โอเค นั่นไง สามดาวมาแล้ว เอ้ย ไม่ใช่สามดาว อ่า รุ้งมาแล้ว อือหือ เก่ากึก ได้ปูเก่ามาครับ น่าจะตัวเดียวนะ อ่า สังเกตจากถ้ามันฉันขอปฏิเสธอะ เป็นอิโนอุเอะ มัน มันจะได้ตัวเดียว แต่ผมก็แบบอยากเปิดนะ เพราะว่ามีความคาดหวัง ผีเสื้อสองตัว ลุงไหม ไม่ลุงครับ ไม่ปฏิเสธ อะไรทั้งนั้น เออ เอาเรื่องอยู่นะ ถือว่ากลางๆนะ ไม่ถึงกับดวงดี แล้วก็ไม่ถึงกับเค็มนะฮะ สเต็ปที่เก้า ไม่มี เป็นสเต็ปการันตีครับ ในสเต็ปที่สิบนี้ เอาหน่อยนะ สิบสเต็ปแรก ออกจะจืดๆ ขอสิบสเต็ปหลังแบบหนักๆได้ไหม
君は僕の戦慄の虜となる。
เอาอีกแล้วโรสอีกแล้ว โรสได้มาสองแล้วนะ ตัวเดียวเหรอ
どれ一つだって欠けちゃいけねえ。
Power เฮ้ย อิจิโกะเหรอ
全部まとめて俺の力だ。
อิจิโกะเหรอ อิจิโกะเหรอ อ๋อ อิจิโกะครับ ผมได้อิจิโกะฮะ ผมได้อิจิโกะครับ ผมได้อิจิโกะครับ โอเค แจ๋ว แจ๋วว่า เหลือซันเงสึนะ ตัวคุณประโยชน์อีกตัวหนึ่ง สเต็ปที่สิบเอ็ดครับ ผีเสื้อสามตัว อ่า ฉันขอปฏิเสธ มา
君は
เฮ้ย
僕の戦。
โรสนี่แกจะมาบ่อยไปนะ อื้อหือ สเต็ปนี้ไม่มี แต่ว่าสี่ดาวเยอะอยู่นะ มีรถหนึ่งตัว แล้วก็สี่ดาวเยอะอยู่ สี่ดาวก็มีประโยชน์ในการอัพนะฮะ อ่ะ สองตัวยังลุ้งนะฮะ จัดมา
斬魄刀などただの道具に過ぎん。俺こそが最強だ。
อืม เป็นตัวเก่านะฮะ สำหรับตัวเมื่อกี้ อ่า จากตระกูลคุจิกิ คุจิกิโคกะหรือเปล่าวะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนของตระกูลคุจิกินะ แต่ว่าเป็นเหมือนลูกเขย เป็นลูกเขย สเต็ปที่สิบสามครับ <coughs> ผีเสื้อสามตัว พร้อมรุ้ง
化け猫とはご挨拶じゃな。せっかく遊びに来てやったというのに。
โยรุอิจิครับ ตัวเดียว หรือเปล่านะ อยากได้แบบลุงแล้วก็ไอเซนออกมางั้นน่ะ อืม สงสัยอะไรในอดีต เฮ้ย อันนั้นมันไอ้นี่นี่หว่า ไม่ใช่ ไอเซนมันพูดว่าอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ละ แต่ถ้าไอเซนออกมาครับ สามตัวแน่ๆ
行くぜ。
สเต็ปที่สิบห้าครับ สเต็ปนี้เป็นสเต็ปการันตี อืม เราจะ จะเหลือ อ่า ห้าสเต็ปสุดท้ายกันแล้วนะ
K が人たちを振り終える前に、
เบียร์คุยะเหรอ
私はK を切って捨てる。
เบียร์ม่วงแน่เลย อ่า ยังอยากได้อิจิโกะอีกสักตัวนะ คางิรุสะมาครับ คางิรุสะกับเบียคุยะ สเต็ปที่สิบหกครับ ซันเงสึยังไม่มาเลย สิบหกไม่ได้ โอเค ไปดูที่สเต็ปที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด ไม่ได้ อ่า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครับ สาม สเต็ปสุดท้าย สิบแปด ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะ ผีเสื้อสองตัว โอกาสออกยากครับ สำหรับผีเสื้อสองตัว ขนาดผีเสื้อสามตัวมันยังหลอกเราเฉยเลย สเต็ปที่สิบเก้าฮะ สเต็ปรองสุดท้าย จัดหน่อยได้ไหม โอ้โห นี่ต้องให้เราไปลุ้นเอาในสเต็ปสุดท้ายแล้วเหรอ แล้วถ้ามันไม่ได้ไม่โดนจะเป็นยังไงวะเนี่ย จัดไป สเต็ปที่ยี่สิบ มาภาวนาพร้อมกันครับ โมทนาสาธุ
K が人たちを振り終え。
อื้อหือ เบียคุยะ แกมาปิดท้ายแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เคืองนะเบียคุยะ เฮ้ย อ่า โอเคครับ กดเร็วไปหน่อย มือไวไปหน่อย แต่ว่าก็ยังไม่ได้ซันเยเซะอยู่ดีนะ อ่า เสียดายอ่ะ จบไปแล้ว ยี่สิบ สเต็ปนะครับ สำหรับเพชร สี่พันสี่ร้อย เม็ดนะฮะ การจะเปิดทั้งหมด ยี่สิบหก สเต็ป น่าจะใช้เพชรเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ ขอคำนวณแบบ ถ้าเป็น ยี่สิบห้า สเต็ป ใช้ ห้าพันห้าร้อย อ่า ถ้าเป็น ยี่สิบหก ยี่สิบหก ก็น่าจะใช้ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ ประมาณนั้น ตั้งค่าก่อน ปึ๊บ เพิ่งได้รับ ห้าดาว โอเค ได้เป็น อ่า อิชิน หรือว่าพ่อของอิจิโกะครับ สองตัวเลย เบคุยะ สองตัว คาเงโรสะ สองตัว อ่า โยริจิม่วง หนึ่งตัวครับ อ่า คุจิกิโคกะ ตัวเก่า หนึ่งตัว โรส หนึ่งสองสาม สามตัว สำหรับโรส อิจิโกะเขียว หน้าตู้ครับ ตัวสุดแรงของเรา หนึ่งตัว อืม ปูแดงเก่าแล้ว หนึ่งตัว ไม่แน่ใจว่าดาวแดงหรือยังนะ แต่ว่าเก่าแล้ว แต่ว่าการ skill play การเล่นของปูแดงตัวนี้ใช้ได้อยู่นะฮะ อ่า เรรุกะเขียว ตัวนี้หนึ่งตัว อิชินไปแล้ว โฮโกะ หนึ่งตัว โอเค เราได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า ตัวใน ยี่สิบ สเต็ปครับ ถือว่าโอเคอยู่ ดวงดีอยู่นะ แต่ผมแอบ แอบน้อยนิดๆอะ เพราะว่ามันไม่ได้ซันเงสึไง แต่ก็ยังดีนะ อยากได้อิจิโกะสักสองตัว พลาดเลย <laughs> ดวงเราอาจจะไม่ได้มีดีในตู้นี้นะฮะ ก็ถือว่าดวงดีอยู่ แต่ว่าไม่ได้ดวงดีมากอะไรสำหรับการเปิดครั้งนี้นะ ใครที่เปิดได้ดีอะไรยังไงเดี๋ยวเอามาอวด เอามาขิงกันได้นะฮะ ยังไงวันนี้ก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ